รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักขุกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเช่นเคย วันนี้แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK ครับผม เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูไฟนี้กันว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับผม คู่ต่อสู้นี่ดีกรีไม่ธรรมดาครับ แต้ม 1,500 กว่าเลย มา จะใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบไหนมาสู้กันคู่นี้ ชั้นเชิงหมากรุกไทยค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายครับ เปิดเบี้ยคู่ขวากับม้าโยงขวามาเลยสำหรับคู่ต่อสู้ AI บอกเจออย่างนี้กินตัดไปก่อนเลยแอดทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยไปก่อน ปูเบี้ยคู่ขวาดันไปเลย เลือกเล่นม้าโยงขวาเหมือนกัน ฟัง AI โคนผูกเม็ด เดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับ ดูว่ามาทำไมเรือลำนี้ มีแต้มอะไรซ่อนอยู่ AI ก็โคนผูกเม็ด เก็บขุนนอก เราก็ขุนนอกเหมือนกัน จังหวะนี้ AI จับเรือครับผม กดไว้เลย มาดูกันว่าคลองแสนแสบแสบสมชื่อไหม โอ้โหหลบก่อนครับ ไม่สู้หน้าเรือ AI ดีที่สุด AI บอกจะหนีเหรอ งั้นตามเลยละกัน กินตัดในฟันหล่อไปก่อน มา ไล่เม็ด โอ้โห โดนเหลี่ยมเบี้ยเข้าไป ใช้ม้ากระโจนฟาดเข้ามา จังหวะนี้เราถอย ติดตาม โอ้โห โดน AI สวน สกัดจังหวะออกไปก่อนครับ จังหวะนี้ เอาละ ชิงพื้นที่กลางกระดาน เดินโคนมาตั้งรับ AI จับเม็ดขยับไปที่ปีกขวา โยกเรือมา โยกเรือตาม เอาละสิ มีขู่ซ้อนเรือซะด้วย AI ไม่ฟังเสียงครับผมเอาเสียบเบี้ยไปก่อนดอกหนึ่ง ได้เบี้ยคู่ จังหวะนี้โอ้โห ทิ้งโคนเข้าไปเลย ดอกนี้ทำไงดี อ่ะ กินครับแต้มนี้เอาละ เหลือได้ใช้งานครับผมโอ้โห เรียกว่าเจาะมา center เลยครับ ซ้อนเรือ เอา เรายังเหนียวอยู่ ช็อตนี้โดนนะ บุกเข้ามา โอ้โหคู่นี้ครับ กินกันไม่ลงครับ ทำไงต่อดีต้องผูกม้าไว้ก่อนแอดดอกนี้ แม่ถ้าเราเป็น AI ทำไงดีครับเนี่ยช็อตนี้ เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญแล้วก็ FC AI น่าจะคิดตรงกับ AI ครับ เราก็ต้องตัดอาวุธหนักออกไปก่อนครับ ไม่งั้นเกมตั้งรับที่ข้างขุนเราจะอาจจะเปราะได้ครับผมกินออกไปก่อนแค่นี้ก็หมดปัญหาละเกมตั้งรับ ต่อไปครับขยับเม็ดเดี๋ยวไปลุย center ต่อ ขยับม้า ถอย หมุนหมากตั้งรับ โอ้โหจับม้าฟาดไปทีหนึ่ง ดอกนี้อยู่ไม่อยู่ครับ เอายังเหนียวอยู่ โอ้ยเอาละครับ ผูกเบี้ย ไล่ ไล่แล้วก็หนี โดดตาม โอ้โหไอจับเรือ ก็เข้าไปทำไงดี โอ้โหแต้มนี้จะว่า FC น่าจะเห็นครับ นะใช้ม้าผูกคิดว่าจะอยู่ไหม แน่นอนครับโอ้โหจะไปเหลืออะไรครับ AI เขาเล็งแต้มนี้ ชัดเจน โอ้โหเอาไงดีเนี่ยถามต่อกันไปเลยอ้าว AI บอกไม่สนครับกินตัดโคนฟรีดีกว่าครับผม แล้วก็จบนะช็อตนี้เลยครับผู้เล่น POK ขอยอมแพ้ AI ไปครับผมโอ้โหเกมบุกในกระดานนี้น่าศึกษาครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน